สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณเราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องมุมฉาก มุมตรง มุมแหลม มุมป้านนะคะ ของน้องๆระดับชั้นป สี่ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ยากเลยแล้วก็สามารถเจอเจอได้ในชีวิตประจำวันสิ่งของเหล่านี้อยู่รอบตัวของเราเลยค่ะ มาดูกัน จากรูปมุมใดมีขนาดใหญ่ที่สุด มุมใดมีขนาดเล็กที่สุดนะคะ การที่เราจะดูว่ามุมไหนใหญ่มุมไหนเล็กนะคะ ก็จะดูจากการกางนั่นเองนะคะ สมมุติว่ามันกางแค่นี้ กางแค่นี้อ่ะกางแค่นี้นะคะ เห็นไหมว่ามันแคบใช่ไหมคะ อันนี้เราจะเรียกมันว่ามุมแหลม ถ้าเกิดอันนี้อ่าเป็นมุมฉากนะคะ ถ้าเกิดอันนี้เป็นมุมป้านก็จะกางกว้างกว่านะคะ ถ้าเกิดอันนี้ นี่เลย หัวครูดาวเป็นกลมๆนี่เลยนะคะ ก็คือมุมตรงนั่นเองนะคะ ทีนี้อันนี้คือมุม เขาถามว่ามุมใดมีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือมุมนี้นะคะ อันนี้ใหญ่สุด ใหญ่สุด รองลงมานะคะ ก็คือมุมฉากจะอยู่ตรงกลาง มุมแหลมจะมีขนาดเล็กสุดนั่นเอง โอเคไหม อันนี้มุมฉากครูดาวแถมให้ ชึบโอเคนะคะ มาดูอันต่อไป พับกระดาษตามขั้นตอนต่อไปนี้ กระดาษหนึ่งแผ่นนะคะอ่ะครูดาวก็จะให้น้องๆเตรียมกระดาษเลยนะคะ ให้เวลาสามวิหนึ่งสองสามไปเตรียมกระดาษมาครูดาวก็เตรียมมาแล้วแสดงนี่คือกระดาษ เอ สี่ นะคะ เขาบอกว่าพับครั้งที่หนึ่งจะพับยังไงก็ได้นะคะน้องๆอ่ะครูดาวก็พับครั้งที่หนึ่ง พับแบบตามในรูปเลยละกันชึบ แบบนี้ แล้วก็พับปึ๊บปึ๊บ อ่ะน้องๆเห็นไหมนี่นะ เสร็จแล้วคุณดาวก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เลยชึบ อ่านี่เลย นะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่ามุมตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้นะคะ ก็คือมุมฉากนั่นเองนะคะ พับครั้งที่สองให้รอยพับทับกับรอยพับเดิมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยน้องๆอาจจะใช้ไม้ฉากก็ได้นะคะ ไม้ฉากก็คือไม้ที่เอาไว้วัดมุมฉากนั่นเองนะคะ การที่เราจะรู้ว่ามุมไหนเป็นมุมฉาก ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ไม้ฉาก เราก็หากระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือกระดาษอะไรก็ได้มาพับแบบนี้ก็จะได้มุมฉากตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีไม้ฉากครูดาวก็มีไม้ฉาก นี่เลยครูดาวมีไม้ฉากสองอันค่ะน้องๆ ทะแดน อ่า ส่วนตรงนี้นะคะน้องๆขอทีละอันละกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมฉาก อ่า อย่างเช่นเราอยากรู้ว่าตรงนี้มุมฉากหรือเปล่าเราก็ไปวัด นี่เลย ก็แสดงว่าเป็นมุมฉากนะคะ กับอีกอันหนึ่ง มุมฉากตรงนี้นะคะอันนี้มุมฉากอันนี้มุมแหลมมุมแหลมเราก็ไปวัด อ่าก็เป็นมุมฉากนะคะก็คือใครถ้าเกิดมีอุปกรณ์ไม้ฉากก็เอาไม้ฉากมาวัดถ้าเกิดไม่มีเราก็ พับกระดาษมาเป็นมุมฉากแล้วก็มาวัดได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมยากไหมคะไม่ยากเนาะเรามาดูกัน สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมีสิ่งใดบ้างที่มีมุมฉากเป็นส่วนประกอบครูดาวเอายกตัวอย่างมาสองอย่างก็คือ ตอนที่ครูดาวทำสไลด์อันนี้อยู่ใช่ไหมคะครูดาวก็เงยหน้าขึ้นมา เห็นตู้เสื้อผ้าเอ๊ะตู้เสื้อผ้าของเราก็เป็นมุมฉากนี่นะก็เลยเอาตู้เสื้อผ้ามา เงยหน้าขึ้นมาสลับไปอยู่ข้างๆตู้เสื้อผ้ามีโทรทัศน์นะคะโทรทัศน์ก็ประกอบไปด้วยมุมฉากนั่นเองน้องๆลองหันซ้ายหันขวาเงยหน้าก้มหน้าดูซิว่ารอบตัวของเรามีอะไรบ้างที่เป็นมีส่วนประกอบของมุมฉากบ้างเออจริงๆแล้วนอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกที่โรงเรียนก็มีนะที่โรงเรียนมีอะไรคะมีกระดานถูกไหมกระดานก็เป็นมุมฉากใช่ไหมมีมุมเป็นมุมฉากนะคะมีอะไรอีกนี่เลยครูดาวก็เอาของรอบๆตัวมา ทะเล นี่ที่ใส่ปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดกรรไกรนะคะของครูดาวก็มีส่วนประกอบของมุมฉากนี่มุมฉาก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 มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก ทะเล ที่เติมหมึกนะคะที่เติมหมึก ก็ประกอบด้วยมุมฉากเห็นไหมมุมฉากมุมฉากมุมฉากไหนน้องๆลองบอกครูดาวซิมีอะไรอีกอ่ะยังมีอีกยังมีอีก น้องๆจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือ หนังสือนั่นเองทะแดงนี่ครูดาวมีหนังสือเป็นของตัวเองด้วยนะเห็นไหมว่าหนังสือนะคะก็มีมุมเป็นมุมฉากนี่เลยมุมฉาก มุมฉากมุมฉากแล้วก็มุมฉากนะคะมีอะไรอีก เป็นอุปกรณ์ ไอ ที กันบ้างดีกว่าเออเป็นอุปกรณ์ ไอ ที ทะแดน นี่เราเรียนในแอปใช่ไหมเราก็ต้องมีใช่ไหมคะตรงนี้จึ๊บ จึ๊บจึ๊บเป็นมุมฉากเหมือนกันสี่มุม ทะแดนอันนี้คืออะไรเอาไว้ลองเขียนใช่ไหมนี่ก็เป็นมุมฉากมุมฉากมุมฉากแล้วก็มุมฉากเห็นไหมคะว่าสิ่งของรอบตัวเราประกอบไปด้วยมุมฉากเยอะแยะมากมายเลยอ่ะมาดูกัน จริงๆอันนี้ก็มีมุมฉากนะเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์บ้านยังมีกันอยู่ไหม ที่บ้านคุณดาวยังมีอยู่นะ อ่ะนี่เลยนะคะแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้หนึ่งมุมฉากใช่ไหมคะถ้าเกิดครูดาวเอาหนังสือนะคะสองเล่มมาวางต่อกัน ตรงนี้ก็เป็นมุมฉากตรงนี้ก็เป็นมุมฉากนะคะมุม เอ็ม เอ็น เอส นะคะ เอ็ม เอ็น เอส เนี่ยก็คือเป็นเท่ากับสองมุมฉากใช่ไหมอันนี้คือหนึ่งมุมฉากอันนี้อีกหนึ่งมุมฉากรวมกันก็เลยเป็นสองมุมฉากสองมุมฉากเนี่ยรวมกันก็คือเป็นมุมตรงนะคะมุมตรงเนี่ยกลางหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้ครูดาวเพิ่มให้นะอ่ะโอเคไหม ไม่ยากไม่ยาก มุมฉากกลางเท่าไหร่น้องๆรู้ไหมแถมให้นะคะมุมฉากกลางเก้าสิบองศานั่นเองตรวจสอบมุมที่กำหนดให้ว่าเป็นมุมฉากหรือไม่อ่ะครูดาวก็แน่นเอาไม้ฉากมาวัดละกัน นี่เลยค่ะน้องๆว่าเครื่องคิดเลขตรงนี้เป็นมุมฉากไหม คำตอบก็คือเป็นนั่นเองอ่ะเราขอเขียน เป็น อ่ะอันนี้ล่ะเป็นไหม กาอ้าปากใช่ไหมกาอ้าปากเป็น นะคะ โอเค อันนี้ล่ะเป็นไหม ไม่เป็นนะคะไม่เป็น ไม่เป็นมุมฉากเพราะว่ามันแคบกว่ามุมฉาก อันนี้ล่ะ เป็นไหมคะ ไม่เป็น ไม่เป็น เครื่องชั่งน้ำหนัก อ่าเป็นไหมคะ เป็น ซองจดหมายเป็นไหมซองจดหมาย เป็นนะคะเป็น โอเคไหมน้องๆได้นะไม่ยากนะเข้าใจนะคะผ่านนะ มาดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปค่ะถามว่าระบุว่าเป็นมุมฉากมุมตรงมุมที่เล็กกว่ามุมฉากหรือมุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก อ่า อันนี้ มุมที่เล็กกว่ามุมฉากนะคะ ก็จะเป็นได้สองมุมนะคะก็คือมุมศูนย์องศาหรือว่าเป็นมุมแหลมก็ได้ขึ้นอยู่ว่ามันว่ามันเล็กแค่ไหนนะคะหรือมุมที่ใหญ่กว่ามุมฉากนะคะก็จะเป็นมุมป้านมุมตรงมุมกลับก็ได้นะคะอ่ะ แต่เขาให้ระบุแค่นี้แล้วก็ระบุไปตามโจทย์เลยนะคะอันนี้เป็นมุมอะไรนี่ อ่าเป็นมุมที่เล็กกว่ามุมฉากครูดาวขอเขียนหน่อยนะน้อยกว่า มุมฉาก อ่ะอันนี้ล่ะ ปึ๊บอ๋อเป็นมุมฉาก มุม จี เอช ไอ เป็นมุมอะไรคะ กลางมากกว่าใหญ่กว่ามุมฉากมากกว่ามุมฉาก น้องๆจำเครื่องสัญลักษณ์ได้ใช่ไหมเครื่องหมายอันนี้น้อยกว่าอันนี้มากกว่าอันนี้ เป็นอะไรคะมุมตรงนั่นเอง อ่ะอันต่อไป นะคะมุม มากกว่ามุมฉากมากกว่ามุมฉาก อันต่อไป มุมฉาก อันนี้มากกว่ามุมฉาก มากกว่ามุมฉาก อันนี้ เล็กกว่ามุมฉาก เล็กกว่ามุมฉาก ได้ไหมคะทันนะ ไม่ยากเนาะอ่ะมาดู มุมใดเป็นมุมฉากมุมตรงมุมแหลมหรือมุมป้านอ่ะเรามาดูกันค่ะ อันนี้ มุมฉากคืออันนี้เราขอ ถือเอาไว้เลยละกัน มุมฉากอ่ะอันนี้ นี่คือมุมฉากอันนี้กลางมากกว่ามุมฉากกลางมากกว่ามุมฉากก็คือมุมป้านนั่นเองเราขอเขียนตรงนี้เลยนะมุมป้าน นะคะมุม เอ บี ซี เนี่ยเป็นมุมป้านนะคะ มุม ดี อี เอฟ เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม อันนี้ จี เอช โอ เป็นมุม ฉาก มุม คิว ยู วี เป็นมุมตรงนะคะเป็นมุมตรง มุม แอล เค เจ หรือ เจ เค แอล เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม เขียนมุมแหลม มุม พี เอ็น เอ็ม หรือ เอ็ม เอ็น พี เป็นมุมแหลมเหมือนกัน อ่ะมุมนี้ล่ะ มุมนี้เป็นมุมป้านนะคะ เป็นมุมป้าน อันนี้เป็นมุม ฉาก อันนี้เป็นมุมตรงนั่นเอง มุม X Y Z เป็นมุมตรงเป็นไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องนี้ไม่ยากเลยเนาะเดี๋ยวคุณเราจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ